On Sunday, the daily routine was the same as Saturday.
และไม่สนใจคำดูถูกจากคนอื่น และแล้วความฝันของเธอก็สำเร็จ
และเขาก็จะเดินทางไปคุยกับโลกอันกว้างใหญ่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชุติกาญจน์ วงศ์ป้อง เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ ชื่อเล่นชื่ออิงค่ะ มาจากโรงเรียนบ้านกระถุนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาโชว์ผลงานที่หนูทำเองค่ะ วิชาภาษาอังกฤษค่ะ เรื่อง Long Weekend ค่ะ I have an extra day off from school this weekend. Saturday morning, I woke up and made a bed. Later, I ate rice, then took a shower. I went to special school. At noon, I ate rice. In the afternoon, I play with friends. In the evening, I play football. Before going to bed, I do did homework. On Sunday, the daily routine was the same as Saturday. But what that special was that in the evening, I went out to buy things at supermarket. Thank you very much. เรื่องเกี่ยวกับวันหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ ซึ่งวันหยุดเสาร์อาทิตย์ในวันเสาร์หนูได้ตื่นขึ้นมาแล้วเก็บที่นอนค่ะ หลังจากนั้นก็ไปทานข้าวค่ะ หลังจากทานข้าวเสร็จก็อาบน้ำค่ะ และไปเรียนพิเศษค่ะ ในตอนเที่ยงหนูได้กินข้าวแล้วก็เล่นกับเพื่อนค่ะ ในตอนเย็นหนูก็เล่นฟุตบอลและถัดมาหนูก็จะเตรียมตัวจะเข้านอนแล้วก็ทำการบ้านก่อนค่ะ ในวันอาทิตย์กิจวัตรประจำวันก็เหมือนวันเสาร์ค่ะ แต่วันอาทิตย์หนูได้ไปซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ
มีคำไหนในนั้นที่คุณชอบตอนแต่ง
คิดว่าคำน่าจะเป็น extra day ค่ะ มันเป็นวันหยุดพิเศษค่ะ
เรารู้สึกยังไงกับคำนี้
ก็พิเศษหนูคิดว่ามันน่าจะดีแล้วก็รู้สึกอบอุ่นค่ะ
ถ้าเอาคำนี้ไปใช้กับประโยคอื่นคุณจะใช้ว่าอะไรที่เป็น
Extra day เราคิดว่าของขวัญสุดพิเศษค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวรัทยา บุญสุข เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ชื่อเล่นชื่อออยค่ะ หนูมาจากโรงเรียนบ้านกระถุนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าผลงานที่หนูทำเองในวิชาภาษาไทยค่ะ ผลงานชิ้นนี้คุณครูให้หนูเอาข้อคิดจากเรื่องมีนตอนหวังมาแต่งค่ะ หนูตั้งชื่อเรื่องว่าบทบาทที่ไม่ได้เลือกเองค่ะ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งมีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อเบล เขาฝันอยากเป็นนักฟุตบอลมาก แต่พ่อของเธออยากให้เธอเป็นนักกีฬายกน้ำหนักเหมือนเขา แม่ของเบลไม่เห็นด้วย แต่ต้องยอมเพราะทำอะไรไม่ได้ พ่อของเธอจึงบังคับให้เธอยกน้ำหนัก เธอต้องทำตามสิ่งที่พ่อบอก เพราะเธอกลัวพ่อ ในที่สุดวันที่เบลต้องไปแข่งขันที่เชียงราย วันนั้นเบลรู้สึกกังวลที่สุด เพราะกลัวทำผิดพลาด ตอนนั้นเบลได้อยู่บนเวทีแข่งขัน ทุกคนดูมั่นใจแต่เบลกลับรู้สึกกังวลมาก ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาก็ใกล้จะถึงคิวที่เธอแข่งขัน ในที่สุดก็ถึงคิวของเบลแล้ว เธอบอกกับตนเองว่าทำให้ดีที่สุด พอทุกคนรอฟังผลอย่างตั้งใจแต่เบลยังคิดไปที่อื่น ไม่นานผลก็ออกปรากฏว่าเบลได้ที่สี่ ทุกคนต่างพอใจกับผลการแข่งขัน จากนั้นเบลออกมาจากสนามก็โดนโค้ชว่าอย่างรุนแรง ทำให้เบลรู้สึกเสียใจมาก แต่ต้องยอม โค้ชได้บอกกับเธอให้ไปซ้อมเพื่อไปแข่งขันครั้งที่สอง เบลซ้อมทุกวันจนวันหนึ่ง เธอล้มป่วยเพราะไม่ได้นอน ทั้งวันทั้งคืนมัวแต่ซ้อม การแข่งขันครั้งที่สองเริ่มขึ้น เธอเป็นฝ่ายพ่ายแพ้เหมือนเดิม แต่โค้ชก็ยังว่าให้เธอด้วยคำพูดรุนแรงกว่าเดิม จากนั้นก็มีเพื่อนคนหนึ่งอยู่ข้างห้องก็มาบอกเธอว่า ให้เธอไปทำตามความฝันของเธอไม่งั้นเธอจะไม่มีความสุข เบลเชื่อเขา และวันรุ่งขึ้นเขาก็ไปลาออกจากการยกน้ำหนัก หลังจากนั้นมาเบลก็ได้ไปทำตามความฝันของตนเองที่วาดไว้ และไม่สนใจคำดูถูกจากคนอื่น และแล้วความฝันของเธอก็สำเร็จ เธอได้เป็นนักฟุตบอลตามที่ฝันค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวพี่วันถามต่อ ชื่อเรื่องหนูตั้งมาจากอะไร
หนูตั้งมาจากเรื่องมีนตอนหวังค่ะ เพราะว่าเรื่องนั้นเขาก็จะทำให้คนอื่นยอมรับเขาเสมอค่ะ ส่วนอันนี้บทบาทที่ไม่เลือกเองก็คือเขาไม่ได้เลือกเองเลย แล้วทีนี้ก็เป็นคนอื่นที่เลือกให้เขาค่ะ
อืมตอนที่หนูแต่งหนูคิดถึงอะไรหรือมีแรงบันดาลใจจากอะไร
หนูมีแรงบันดาลใจมาจากตัวเองค่ะ เพราะว่าตัวเองพยายามทำสิ่งที่ทุกคนยอมรับค่ะ
ตอนที่แต่งไปหนูชอบตอนไหนช่วงไหนมาก
ตอนสุดท้ายค่ะ เพราะว่าเขาได้ทำตามความฝันของตนเองได้สำเร็จค่ะ
หนูคิดว่าทำไมเขาถึงสามารถทำตามความฝัน
เพราะว่าเขาพยายามแล้วก็ไม่สนใจคำดูถูกของคนอื่นค่ะ
คิดว่าคำดูถูกจากคนอื่นมันส่งผลยังไงต่อเราครับ
ทำให้เราไม่มีความมั่นใจแล้วเราก็ไม่กล้าทำอะไรค่ะ แต่ถ้าเรามั่นใจในตนเองแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองเราก็จะไปต่อได้ค่ะ
พี่อ้อยเคยเจอคนอื่นที่มาดูถูกเรา
ไม่ค่อยเจอค่ะ
เพราะว่าอะไร
เพราะว่าเราอาจจะทำให้คนอื่นถูกใจค่ะ
แล้วก็จากเรื่องที่แต่งมีคำไหนที่พี่อ้อยชอบหรือว่ารู้สึกประทับใจ
คำว่าสำเร็จค่ะ เพราะว่าเขาทำตามความฝันของตนเองได้สำเร็จแล้วก็เชื่อมั่นในตนเองจนทุกอย่างก็ไปได้ด้วยดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเศรษฐวุฒิ ปรือปรัก เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ชื่อเล่นชื่อเวีย เรียนอยู่โรงเรียนบ้านกระถุนครับ นี้ผมจะมานำเสนอชิ้นงานภาษาไทยที่ผมทำครับ ชื่อเรื่องว่าคาดเดาเรื่องวันธรรมดาวันหนึ่งของมีนวันครับ คำสำคัญมีคำว่าธรรมดา กว้างใหญ่ โลก โดดเดี่ยว สูญเสีย วันหนึ่ง มีแมวตัวหนึ่งชื่อว่ามีนวัน มีนวันเป็นแมวธรรมดาตัวหนึ่ง มันชอบไปดูการแข่งขัน วันหนึ่งมันได้ไปดูการแข่งขันวิ่ง วันนั้นมีนวันได้ไปแข่งขัน พอเริ่มการแข่งขัน มีนวันก็ได้เริ่มวิ่งไปเรื่อยๆ พอมีนวันวิ่งถึงเส้นชัย เขาได้พบว่าเส้นชัยได้หายไป มีนวันคิดว่าเขามาช้ากว่าเพื่อน มีนวันเสียใจและรู้สึกโดดเดี่ยว และเขาก็จะเดินทางไปคุยกับโลกอันกว้างใหญ่ เขาหาทุกวิธีแล้ว แต่เขาก็ทำไม่ได้ แล้วในที่สุดมีนวันก็สูญเสียความมั่นใจ
อะไรที่ทำให้พี่ตัดสินใจแต่งเรื่องแบบนี้
ตัดสินใจก็คือมีคำว่าธรรมดาวันหนึ่งของมีนวันครับ เพราะว่าวันธรรมดามันก็ต้องเป็นเรื่องปกติของมีนวัน
แต่มันคิดว่าตรงหรือว่าเชื่อมโยงยังไงกับตัวเราบ้าง
เชื่อมโยงก็คือบางครั้งเราก็อาจจะพยายามทำสิ่งสิ่งนั้นแล้ว แต่มันก็ไม่สำเร็จ
มีอะไรที่พี่เคยทำ
ตอนแรกผมก็พยายามจะทำงานภาษาอังกฤษ แต่พอผมทำไปเรื่อยๆ มันก็หมดเวลามันก็ทำไม่สำเร็จ
ตอนนั้น
ผมรู้สึกเสียใจที่ทำตามเป้าหมายไม่ได้
เพื่อจัดการ
ผมก็ขอคุณครูเอาไปทำเป็นการบ้านแล้วผมก็รับผิดชอบการบ้านตัวเองให้เธอ
ทำไมเราถึงไม่หยุดที่จะทำหรือว่าพอแล้วไม่ทำแล้ว
เพราะเรายังมีความหวังที่เราจะทำเสร็จอยู่
คิดว่าเรื่องมีนให้อะไร
เรื่องนี้ให้ความพยายามต่อเราแล้วก็ความไม่ท้อแท้ต่อเรา
คิดยังไงกับมีน
คิดว่ามีนวันเขาก็อาจจะรู้สึกเสียใจและโดดเดี่ยวมากเขาก็เลยเสียความมั่นใจ
มีนวันนี่เป็นอะไร
มีนวันเป็นแมว
แต่คิดว่าแมวมีนวันรูปร่างหน้าตาหรือลักษณะบุคลิกจะเป็นยังไงเท่าที่เราอ่าน
มีนวันน่าจะเป็นแมวที่ชอบไปดูการแข่งขัน และเขาได้ไปวิ่งแข่งขันด้วย
ถ้าเปรียบมีนวันเป็นคน คิดว่ามีนวันจะมีนิสัยยังไง
นิสัยก็คือชอบวิ่งออกกำลังกายและพอมีงานแข่งวิ่งมาราธอนเขาก็จะไป
อ๋อชอบคำไหนที่ จะแต่งมากสุด
ชอบคำว่าธรรมดาครับ เพราะว่าความธรรมดาของเราก็อาจจะทำให้เราสร้างงานหรือมีรายได้ได้
เป็นแบบเป็น
ก็คือวันธรรมดาเราก็อาจจะไม่มีอะไรทำเราก็เลยจะหาเรื่องที่เราจะทำแล้วพอทำแล้วมันก็อาจจะได้รายได้
มันชอบ
รู้สึกดีใจครับที่ได้มาเรียนที่โรงเรียนนี้ เพราะว่าโรงเรียนนี้มีคุณครูที่เป็นมิตร แล้วก็มีเพื่อนๆที่คอยบอกคอยสอนเรา โรงเรียนบ้านกระถุนเป็นโรงเรียนที่เล็กๆแต่สามารถหาประสบการณ์ได้ด้วยตัวเอง
ก็อยากขอบคุณโรงเรียนค่ะ ที่ช่วยสอนแล้วก็ให้คำแนะนำต่างๆ แก่หนูค่ะ แล้วก็เพื่อนๆที่นี่และน้องๆก็น่ารักค่ะ เป็นมิตรดี ก็อยากขอบคุณคุณครูค่ะ ที่ช่วยสอนแล้วก็เวลาเรามีอะไรไม่เข้าใจแล้วก็สามารถถามคุณครูได้ค่ะ
โรงเรียนหนูเป็นโรงเรียนขนาดเล็กค่ะ ที่มีแต่ความสุขค่ะ